ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ตี้รณิดา เพียรโคกกรวด มาขอทำหน้าที่ในการรวมบุญและก็ถวายบุญนะคะ เนื่องในวันสุดท้ายของปีไทยนะคะ 12 เมษายน 2566 ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจรวมบุญกันนะคะ ทำอานาปานสติกันก่อนสัก 1 นาทีนะคะ หายใจเข้านิบ หายใจออกผ่าน ค่ะ วันนี้เราจะน้อมถวายบุญกับคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์กันนะคะ ให้นึกถึงภาพของท่านนะคะ กำหนดภาพใดก็ได้ที่เราชอบ กำหนดให้มาอยู่ตรงหน้าเรานะคะ เพื่อที่จะกราบทุกพระองค์นะคะ กำหนดให้ท่านมาอยู่ตรงหน้า และก็น้อมรวมบุญกันนะคะ วันนี้เหล่าลูกหลานน้อมกราบบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ กราบสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมธรรมบิดา กราบทุกพระร่าง กราบทุกพระนาม ทุกพระวรกาย ที่ทรงอุปโลกน์ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือเหล่าลูกหลาน กราบคุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบพระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า กราบทีมงานพระนิพพาน กราบทีมงานผู้คุมกฎทุกกฎ เหล่าลูกหลานมาขอความเมตตา บุญกุศลใดที่เหล่าลูกหลานทำสำเร็จแล้วในวันนี้ ลูกหลานขอน้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อถวายต่อคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ เทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 24 แดนบาดาล ได้โปรดเมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ เหล่าลูกหลานมีนามบนโลกมนุษย์ว่า บอกชื่อนามสกุลตัวเองนะคะ รณิดา เพียรโคกกรวด เกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2515 บุญใดกุศลใดที่เหล่าลูกหลานทำสำเร็จแล้ว น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ได้โปรดเมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเหล่าลูกหลาน และเป็นแสงประทีปธรรมนำทางให้กับเหล่าลูกหลานด้วยเถิดเจ้าค่ะ และบุญกุศลใดที่ทุกพระองค์ทรงสำเร็จแล้ว เหล่าลูกหลานมาโมทนาสาธุการกับทุกบุญทุกกุศลนั้นด้วย ขอให้เหล่าลูกหลานได้มีส่วนในบุญกุศลเหล่านั้นด้วยเถิดเจ้าค่ะ และวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอขมากรรมด้วยนะคะ ขอขมากรรมต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อท่านผู้คุมกฎต่อท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สิ่งใดที่ลูกหลานได้เคยล่วงเกินไปแล้วด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้ก็ดี วันนี้ขอขมาต่อทุกบาปทุกกรรม ต่อทุกดวงจิตที่ได้เคยล่วงเกินทุกท่านนะคะ และก็ขอขมาต่อทุกท่านในกลุ่มทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าในวันนี้ด้วยนะคะ หากสิ่งใดที่ได้เคยผิดพลาดไป ไม่ว่าจะในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะคะ วันนี้ขอขมาต่อทุกท่านด้วยนะคะ บุญกุศลใดที่เหล่าลูกหลานสำเร็จแล้วนี้ ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้ผู้กุมกฎทั้งหลาย เมตตามาอดโทษ มางดโทษล่วงเกินให้กับลูกหลานด้วยเถิด และก็น้อมถวายบุญกุศลนี้เพื่อแทนของขมากรรมด้วยนะคะ และวันนี้เหล่าลูกหลาน ก็ขอน้อมรวมบุญกันอีกครั้งนะคะ เพื่อถวายต่อคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ เมื่อทุกพระบาททุกพระองค์ทรงรับแล้วก็ได้ขอโปรดเมตตา แผ่บุญกุศลนั้นไปถึงท่านเจ้ากรรมนายเวรของเหล่าลูกหลาน แผ่ไปถึงผู้มีพระคุณของเหล่าลูกหลาน ผู้มีคุณของเหล่าลูกหลานในทุกภพทุกชาติ คุณพ่อคุณแม่ในทุกภพทุกชาติ บอกชื่อนามสกุลของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ คุณพ่อเล็กเพียรโคกกรวด คุณแม่จันมาเพียรโคกกรวด และขอเมตตาแผ่บุญกุศลนี้ไปถึงญาติพี่น้องทั้งหลาย บรรพบุรุษทั้งหลาย ย้อนหลังไปในทุกภพทุกชาติ พ่อเกิดแม่เกิด พ่อเก่าแม่เก่า พ่อซื้อแม่ซื้อ คู่บุตรสามีภรรยา สัตว์เลี้ยงในทุกภพทุกชาติ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เหล่าลูกหลานได้เคยเบียดเบียนชีวิตของพวกเขาเพื่อมาเป็นอาหารเลี้ยงกายขันธ์ห้า และถวายบุญนี้ไปถึงครูบาอาจารย์ของเหล่าลูกหลานในทุกภพทุกชาติ ถวายพี่วัน วันชิตา วันชานนท์ และคุณแม่จิตบุญขาว และถวายบุญนี้ต่อเทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระบาททุกพระองค์ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 24 แดนบาดาล พระผู้เป็นใหญ่ใน 3 แดนโลกธาตุ องค์พ่อปู่สหบดีพรหม ท่านปู่ท่านท้าวพกาพรหม ท่านปู่พญายมราช ท่านท้าวสักกะเทวราช องค์ท่านสิริพุทธอมาตย์ องค์ท่านนายนิริยบาล ผู้จดบันทึกคะแนนบุญคะแนนบาป ท่านตัวเชื้อโรค ท่านนายสัญญากรรม ท่านยมทูต ท่านยมบาล ท่านพญามัจจุราช ทุกพระบาททุกพระองค์ ท่านมหาราชทั้งสี่ ท่านปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณโน ท่านปู่ท่านท้าวทัตตรสหรือทัตตรัตน์ ท่านปู่ท่านท้าววิรุณหก ท่านปู่ท่านท้าววิรูปักษ์ ท่านปู่ท่านย่าพระอินทร์ พระพรหม พระยม พระกาฬ พระศิวะ พระตรีมูรติ พระสุรัสวดี คุณพ่อพระพิฆเนศ คุณพ่อขันธกุมาร องค์พ่อพญาครุฑทุกพระบาททุกพระองค์ องค์พ่อพระราหู องค์พ่อจตุคามรามเทพ ท่านปู่นาคา ท่านย่านาคี พระแม่อุมาเทวี พระแม่รัศมี พระแม่คยาตรี คุณแม่พระเพลิง คุณแม่พระพาย คุณแม่พระพิรุณ พระแม่คงคา พระแม่ธรณี พระแม่โพสพ และท่านแม่ทุกๆพระองค์ บนชั้นพระนิพพานนะคะ เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และก็แผ่บุญกุศลนี้ไปให้ถึง 3 แดนโลกธาตุ ขอประกาศไม่เป็นศัตรูกับผู้ใดนะคะ และก็วันนี้ก็แผ่บุญกุศลให้กับสมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ที่อยู่ในไลน์กลุ่มในขณะนี้ทั้ง 28 คนนะคะ แผ่บุญให้ถึงคุณรุ่งรัตน์และครอบครัวนะคะ แผ่ให้ถึงคุณธนาคมและครอบครัว ให้อาอีนุสรินและครอบครัวพงศิลป์นะคะ ครอบครัวน้องตุ๊กนนทชาเทพสนิท ครอบครัวนท.ดร.สนันค่ะ ครอบครัวคุณพนิษนาถ ครอบครัวคุณแม่วิไลลักษณ์สุภาสี ครอบครัวแม่สำราญ ครอบครัวพี่ฟุ้งณัฐการประเสริฐจิตสัน ครอบครัวพี่มนัสหวานแก้ว ครอบครัวคุณแม่สรวี ครอบครัวคุณกิตรวีประเสริฐจิตสัน ครอบครัวคุณอนัญญามิริสุทธิ์ ครอบครัวน้องนุ่นพิมตาเชียงหลิว ครอบครัวพี่บุ๋มวิภานันเดวิด ครอบครัวพี่ภวคพรหม ดต.นัชชารวบรวม ครอบครัวพี่ประจินขำเปลี่ยน ครอบครัวพี่พิรมดวงจันทร์ ครอบครัวคุณพักขนันทองคำ ครอบครัวคุณสำเร็จเกินพา ครอบครัวคุณสันตฤทัยชีวโมก ครอบครัวพี่บุญญา คุณน้ำพริกนะคะ ครอบครัวคุณลดาวัน ลุนดาพร ครอบครัวคุณมนนิสา ครอบครัวพี่แดง พิษินีเพียรพาณิชย์ ครอบครัวคุณประภัสสรนักแก้ว ครอบครัวคุณวินยูไทยอู่นะคะ และก็แผ่บุญนี้ให้กับผู้ที่ขอบุญรวมมาในกลุ่มบ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะคะ คุณแม่เสาเพชรนุ้ยที่หกล้มนะคะ ก็ขอให้มีอาการหายเป็นปกติโดยเร็วนะคะ คุณรุ่งรัตน์เกินพา ให้น้องศิวาภัทรธารเมธ อุควิศวนาถ ให้หายจากอาการปวดเข่า ให้น้องปริสาเหมือนแม้น ให้สามารถได้เข้าเรียนที่โรงเรียนสตรีวิทย์ 2 ให้สมใจปรารถนานะคะ ให้นายกฤษภักดิ์ หามพิทักษ์นะคะ ก็ขอให้ได้จับได้ใบดำนะคะ มีใครที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่ออีกไหมคะวันนี้ ช่วงนี้ถ้าอยากจะให้ได้บุญใครนะคะ ตั้งจิตนึกถึงหน้าเขาเหล่านั้นนะคะ ว่าให้บุญทุกบุญนี้แผ่ไปถึงพวกเขานะคะ ฝากให้สกุลของเรานะคะ สกุลทางพ่อแม่ สกุลทางสามีภรรยานะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอน้อมส่งบุญด้วยพระคาถาส่งบุญของพ่อพระพุทธเจ้านะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ อัปปมาโน ธัมโม อัปปมาโน สังโฆ อัปปมาโน